ยวเลยนะครับ มันก็เลยไม่มีผีนะครับ อันนี้ ลองไปพิจารณาดูนะ ใครคิดเหมือนผมบ้างนะ ครับขอบคุณมากนะครับ พี่นันนะครับ ลูกหยานะครับ พี่บุญมาสวัสดีครับพี่บุญมาทูรักษานะครับ เดี๋ยวผมใส่ประแจให้เด้อ ขอบคุณมากนะครับพี่บุญมา พี่ดวงเดือน ผมจะเรียกพี่ดวงเดือนนะ จะไม่เรียกป้าเดือนนะ เดี๋ยวผมใส่ประแจให้เด้อ พี่ดวงเดือนนะครับ ฝากพี่ดวงเดือนเนาะพี่ดวงเดือนก็เก็บชั่วโมงเหมือนกันนะครับ บ้านหลังนี้แหละเก็บชั่วโมงเนาะดวงเดือน49นะครับ ไปให้กำลังใจพี่ดวงเดือนได้นะครับเพื่อนๆเนาะพี่ดวงเดือนจะเก่งภาษาอังกฤษนะครับ เก่งมากนะครับ เนาะ พี่ดวงเดือนจะเก่งภาษาอังกฤษมากไม่รู้ว่าพี่เป็นครูหรือเปล่าเนาะผมก็ไม่รู้นะครับ เก่งภาษาอังกฤษจริงๆนะครับ ถ้าสมัยก่อนนะถ้ารู้จักกันมานานเนาะโอ้ยสมัยก่อนนะ พี่ดวงเดือนนะ พวกเพื่อนๆเราเนาะที่อยู่ฟิลิปปินส์นะมาเยอะแยะเลยนะครับ อินโดนีเซียมีเยอะนะครับ เพื่อน เก่าๆเนาะ เขาจะเขียนมา ถ้าใครเก่งภาษาอังกฤษก็ทักทายได้ ส่วนมากผมจะใช้แอปแปลภาษานะครับ เนาะ ใช้แอปแปลภาษาเราก็ไปแอปแปลภาษาเราเขียนเป็นภาษาไทยเราก็จะแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ไปกดคัดลอกลิงก์แล้วก็มาวางที่บ้านเราเนาะ ตอบเข้าไปอย่างนั้นนะครับ หรือว่าบ้านเขาอย่างนี้นะครับ ถ้าเขาขึ้นไลฟ์เราจะไปหาเขาเราก็ใช้แอป แปลภาษาอังกฤษ อย่างที่ผมไปบ้านจอร์จีน่าอย่างนี้เนาะ จอร์จีน่าผมก็จะใช้แอปแปลภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อว่าเราจะคุยกันรู้เรื่องนะครับเนาะ ขอบคุณมากนะครับ พูดไปพูดมาแล้วก็อยู่กัน 30 นาทีผ่านไป นะครับวันนี้เนาะเมื่อวานผมก็พูดไว้ว่าวัน จะมาบอกเพื่อนๆเราทุกคนเนาะว่าตอนนี้ชั่วโมงผมได้ถึงไหนเนาะตั้งแต่ไลฟ์สดมาตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคม จนจะเข้าเดือนพฤศจิกายนจะครึ่งเดือนแล้วนะครับ ชั่วโมงตอนที่ผมไลฟ์สดอยู่มันเหลืออยู่ 2,600 แต่กลับไปกลับมามันเหลืออยู่ 2,200 มันเหลืออยู่ 2,200 กลับไปกลับมาเอ้ามันมาอีกมันมายังไงอ่ะ มันมาอยู่ที่ 2,800 นะครับมันไม่รู้ผมไม่รู้ว่าสาเหตุมันมาจากอะไรนะ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับเนาะ และปัจจุบันเนาะเพื่อนเราก็เข้ามา ก็ หลายคนเมื่อวานนี้ผมก็ว่าจะดูผมก็ดูตอนที่ผมจะขึ้นไลฟ์เนาะเลยกดเข้าไป YouTube Studio นะครับ ไปกดที่รูปตัว S นะครับ ได้ 3,200 นะครับได้ 3,200 ก็เหลืออีกอึดใจหนึ่งเนาะ เหลืออีก800เนาะ800เราได้เดือนละ300โอ้มันไม่จบนะครับปีใหม่ก็ไม่จบนะครับปีใหม่ไม่จบ ไม่จบก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ สู้กันต่อไปแต่ยังไงมันก็เกรงใจพี่ๆเพื่อนๆน้องๆเรานะครับพี่น้องเราทุกคนด้วยนะครับ มันเกรงใจจริงๆนะครับเกรงใจ เนาะเรา คำว่าไลฟ์เก็บชั่วโมงกับคำว่าไลฟ์เก็บเหรียญมันต่างกันนะครับมันต่างกันมากนะครับเนาะ มันต่างกันมากนะครับ ไลฟ์เก็บเหรียญเราเอาวันละ1ชั่วโมงเนี่ยก็พอแล้วดูดีแล้วนะครับ ไลฟ์เก็บเหรียญเนาะเราไลฟ์เก็บเหรียญ ถ้าคนที่ผ่านไปแล้วนะ เนาะจะ ไลฟ์เก็บเหรียญไป10เหรียญก็รอพิน เนาะ เราก็ไลฟ์ต่ออีกเก็บเป็น เงินเดือนของเรานะต่อไปเรื่อยๆนะครับจนจะครบ100เหรียญ ในแต่ละเดือนนะครับจะครบ100เหรียญ200เหรียญก็แล้วแต่เพื่อนๆเราแล้วแต่คลิปเรานะ มันจะ อะไรล่ะมันจะ ปังหรือเปล่าเนาะมียอดวิวดูไหม มียอด วิวสูงหรือเปล่าถ้ายอดวิวสูงไปก็ถูกจับตาเหมือนกันนะครับถูกจับตานะถูกจับตาจากพี่ยูนะครับเนาะ